สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy ที พี ไอ Biosan จุลินทรีย์ชีวภาพ สำหรับบำบัดน้ำเสีย ดับกลิ่น ปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเช้านี้ท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติท่านมีภารกิจสำคัญท่านให้เกียรติมอบหมายให้ดิฉันอาจารย์วรรธิดา สงขาวทำหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการแทนท่านค่ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระความรู้ความเป็นไปของดวงดาวอันเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ดาราศาสตร์และศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวเนื่องหรือละไม้คล้ายกันมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสนภูมิ วันนี้สุริยคติการวันที่ห้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามจันทรคติการตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ปีชวดโทศกจุลศักราชหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ท่านอาจารย์ที่จะร่วมสนทนาด้วยในวันนี้ก็มีด้วยกันหนึ่งท่านนะคะก็เป็นอาจารย์สาวสวยนะคะมากด้วยความสามารถนะคะก็เป็นประจำนะคะคืออาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็พบกันเป็นประจำนะคะ
เป็นประจำค่ะ
ค่ะแต่เราก็ได้ห่างหายกันไปประมาณ
เกือบสามเดือนนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะสามเดือนนะคะเนื่องจาก พิษภัยของ โควิดสิบเก้า
โควิด
นะคะวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะหลังจากที่ หลายๆท่าน
ค่ะ
รอ
ใช่ค่ะ
รอชมนะคะวันนี้ก็ได้ชมสมใจนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะไปพูดคุยกันถึงราศีต่างๆตอนนี้เรามาทราบตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้นะคะก็มาเริ่มจากดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์สถิตที่ราศีมิถุนซึ่งเป็นสัญลักษณ์คนคู่นะคะแล้วก็ร่วมกลุ่มกันกับดาวพระพุธและดาวพระราหูดาวพระอาทิตย์นั้นสถิตที่ระยะสิบเก้าองศาสี่สิบสามลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่ง ราชาโชคนะคะ ดาวพระพุธสถิตที่ระยะศูนย์องศาห้าสิบสี่ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งเกษตร ดาวพระราหูสถิตที่ระยะสามองศายี่สิบเก้าลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งปกิณกะโชค ถัดมาในราศีที่มีดาวนะคะ ก็คือราศีธนู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คนโก่งคันธนูนะคะ มีดาวพระจันทร์สถิตที่ระยะ ยี่สิบเจ็ด องศา สามสิบห้า ลิบดา ในราศีมังกรหรือมกรนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ม้าน้ำหรือแพะทะเลนะคะ มีดาวร่วมและกุมกันสององค์นะคะ ก็คือดาวพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์ ดาวพฤหัสบดีนั้นสถิตที่ระยะ หนึ่ง องศา สี่สิบสอง ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งนิจ ดาวพระเสาร์สถิตที่ระยะ ศูนย์ องศา สามสิบสอง ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งเข้มแข็งนะคะ ก็เป็นเกษตรนะคะ ในราศีมีนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ปลาคู่ก็มีดาวร่วมและกลุ่มกันสององค์นะคะ ก็คือดาวพระอังคารและดาวพระเกต ดาวพระอังคารนั้นสถิตที่ระยะ สิบสอง องศา สี่สิบเก้า ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งจุลจักร ดาวพระเกตสถิตที่ระยะ สิบห้า องศา สิบ ลิบดา ดาวพระเกตนะคะ เมื่อสถิตที่ราศีธาตุไฟก็จะมีกำลังเข้มแข็งนะคะ เทียบเท่ากับมหาอุดนะคะ ในราศีเมษซึ่งเป็นสัญลักษณ์แพะแกะก็มีดาวพระมฤตยูสถิตที่ระยะ ยี่สิบเอ็ด องศา ยี่สิบเจ็ด ลิบดา ราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวก็คือราศีพฤษภนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์โคตัวผู้ ดาวพระศุกร์สถิตที่ระยะ สิบเก้า องศา สิบเอ็ด ลิบดา มาตรฐานก็ตำแหน่งเข้มแข็งนะคะ ได้เป็นเกษตรนะคะ และนี่คือดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ที่สมผุดดาวณเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ตามคัมภีร์สุริยาตค่ะ ท่านผู้ชมคะ ค่ะ วันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศี
ราศีกันค่ะอาจารย์
ค่ะราศีกัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์
เป็นสัญลักษณ์หญิงสาวถือรวงข้าว
ยืน
อยู่บนแคมเรือนะคะ
ค่ะก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
สวยงาม
ค่ะ
นะคะ ราศีกันนี่ก็บอกเมื่อตอนเยาว์วัยนะคะ จะมีรูปร่างอ่อนแอนอรชรเมื่ออายุมากขึ้นก็จะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ มีน้ำมีนวลนะคะ
ค่ะ
มีความอวบอิ่ม มีสะโพก มีรูปร่างทรวดทรงองค์เอวนะคะ
ก็สมบูรณ์ขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะ สมบูรณ์เปลี่ยนแปลงอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ใช่ค่ะ
อวบอิ่ม นะคะ ค่ะ ชาวราศีกันอาจารย์เราจะทราบได้ไงคะว่าชาวราศีกันเนี่ยดูตรงไหนคะ
ค่ะ ชาวราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปีนะคะ ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์นะคะ สถิตอยู่ภายใต้พื้นที่ของเอ่อดาวกลุ่มดาวก็คือหญิงสาวถือรวงข้าวนั่นเองค่ะอาจารย์ ก็คืออันเนี้ยใช้เพียงแค่วันนะคะ ในช่วงวันเท่านั้นค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชาวราศีกันก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ กันยา
กันยาถึงประมาณ
ค่ะ
สิบหก ตุลา
ประมาณนั้นนะคะ
ของทุกๆปี แล้วก็มีดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งไทยสถิตอยู่ที่ราศี
ใช่ค่ะ กัน
กันนะคะ
นะคะค่ะ
อ่าแล้วก็ลัคนานี่จะต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะลัคนาก็คือการนำวันเดือนปีเกิดนะคะเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากและสถานที่เกิดนะคะนำมาคำนวณนะคะโดยนักพยากรณ์หรือเครื่องมือนะคะที่ใช้การพยากรณ์ผูกดวงออกมาลัคนาของท่านสถิตอยู่ที่ราศีกันนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นจุดนะคะที่เรียกว่าให้ความละเอียดในการพยากรณ์ดวงชะตาของบุคคลคนนั้นค่ะอาจารย์
ค่ะ ลัคนาก็คือจุดเป็นจุดบุรพาหรือจุดก่อฟ้าทางทิศตะวันออกขณะที่เจ้าชะตาเกิดเวลาเกิดเวลาตกฟากเมื่อเจ้าชะตาอุแวขึ้นมามีสภาพเป็นบุคคล
ค่ะ ค่ะ
จะมีเสียงร้องหรือว่าไม่มีเสียงร้องก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะ ชาวราศีกันหรือลัคนาราศีกันลักษณะนี่ยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะชาวราศีกันหรือลัคนาราศีกันตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะนะคะถ้าพูดถึงนะคะ
ค่ะ
สัญลักษณ์ราศีเป็นหญิงสาวถือรวงข้าวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะรูปร่างนะคะมีสวดทรงองค์เอวมีความอุดมสมบูรณ์รักสวยรักงามนะคะชอบทำมาหากินเนื่องจากความหมายของสัญลักษณ์ถือรวงข้าวนะคะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะชอบทำมาหากินชอบทำอาหารด้วยนะคะชอบดูแลด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีหัวนะคะในทางธุรกิจด้วยเช่นกันนะคะอาจารย์
อ่าชอบวางแผน
ชอบวางแผน
ค่ะ
นะคะ
ชาวราศีกันหรือว่าลัคนาราศีกันนะคะก็จะเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นทวิภาวราศีนะคะแล้วก็เป็นธาตุดินชั้นสามหรือปัตวีธาตุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แล้วจะมีความเขาเรียกว่าความเข้มแข็งแล้วก็เป็นภพอริของดวงโลก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีดาวพระ
มีดาวพระพุธนะคะเป็นดาวประจำตัวหรือดาวประจำเรือนนะคะ
เป็นดาว ดาวประจำราศีนะคะเพราะฉะนั้นก็
ใช่ค่ะ
ดาวพระพุธเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่า เนื่องจากเป็นทวิภาวะราศีก็จะมีความเป็นสองด้วยอาจารย์
ใช่ค่ะ
จะมีเซนซิทีฟด้วย
เซนซิทีฟแล้วก็คิดมาก
อชอบวางแผนคิดมาก
คิดมากขี้น้อยใจ
ขี้น้อยใจแล้วก็
นะคะ
ขี้น้อยใจคิดมาก คิด วางแผน
คิดกลับไปกลับมาโลเลลังเลนะคะ
โลเลเป็นคนลังเลนะคะตรงนี้ก็จะเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
มีความ เป็นสองอะ
ใช่ค่ะแล้วดาวประจำตัวเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวที่โคจรวิปริตมากที่สุดในบรรดาดาวทุกดวงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเพิ่มความโลเลลังเลแล้วก็ความเป็นสองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นให้กับชาวกันอีก
ค่ะ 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 อ่าแล้วก็ดาวพระพุธตรงนี้นะคะ
นะคะ ค่ะ
ก็จะมีความวิปริตเนี่ยโคจรวิปริตโคจรผิดปกติปีนึงก็ประมาณสามครั้ง
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นดาวพระพุธเนี่ยดาวพระพุธเป็นเทพแห่งการสื่อสารเป็นสี
ค่ะ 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 อ่าเป็นสีเขียวนะคะ
อ่าสีเขียวก็จะเป็นความอุดมสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
สีเขียวถ้าหมายถึงอวัยวะก็หมายถึงช่วงกระเพาะ
อ่าอ่าใช่ค่ะ
แล้วก็
อ่า ดาวพระพุธใช่ไหมคะเกี่ยวกับปากก็ได้นะคะ
อ่าดาวพระพุธ อ่า
ฟันนะคะ เกี่ยวกับสมอง
อ่าเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับ
นะคะ ใช่ค่ะ
สมองเกี่ยวกับกระเพาะเกี่ยวกับอะไรแบบนี้
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น ดาวพระพุธซึ่งมีสีเขียวเนี่ยดาวพระพุธในสร้างมาจากอะไรคะอาจารย์
พระพุธเนี่ยสร้างมาจากช้างนะคะ
ค่ะ
สิบเจ็ด เชือกนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะมีความเขาเรียกว่าความ
มีกำลังด้วย
มีกำลังมีสง่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นดาวเป็นดาวดีเป็นดาวที่เกี่ยวกับการสื่อสารการติดต่อเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสาร
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันลักษณะนิสัยเนี่ยช่างช่างคิด ช่างวางแผน
ค่ะ
ช่างเจรจานะคะชอบติดต่อสื่อสารนะคะ
ค่ะ
แต่พระพุธตรงนี้เป็นธาตุครองธาตุดินเหลวด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ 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 ดาวพระพุธตรงนี้นะคะมีลักษณะชอบสันโดษ
ใช่ค่ะ
สันโดษพญาช้างอะไรประมาณนี้นะครับชอบสันโดษแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียร
ค่ะ ค่ะ
มีสติปัญญาดีเรียนรู้อะไรก็เข้าใจง่าย
ค่ะ ค่ะ
ชอบวางแผน
ค่ะ
แต่บางครั้งไม่มั่นใจในตนเอง
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรอีกคะอาจารย์ลังเลเปลี่ยนใจได้ง่าย
ค่ะ อ่า ค่อนข้างที่จะพูดเยอะ ขี้บ่นจุกจิกเจ้าระเบียบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนแม่เหมือนผู้หญิงนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะแล้วก็ชอบรักสวยรักงามชอบแต่งตัวค่ะอาจารย์
เออ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็บอกว่าตรงนี้นะคะจะเมื่อมีปัญหาอุปสรรคเนี่ยจะท้อถอยได้ง่าย
ค่ะ
ท้อถอยได้ง่ายแล้วก็ถ้าทำตามคำสั่งเนี่ยก็จะดี
ค่ะ
แต่จะเจริญก้าวหน้าได้ดีด้วยตรงนี้นะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ลัคนาอยู่กันเมียพระฉัตรทันชื่อสุภัตรา
ค่ะ
ได้ผัวอันดีย่อมมียศถามักนิราชคลาดคราเป็นไม้หลายหนเพราะฉะนั้นสวยมีสติปัญญาก็เลยไม่ง้อ
ค่ะ
สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ตลอด
ใช่ค่ะ
เป็นทวิภาวราศีเป็นสองได้เพราะฉะนั้นก็คู่ก็อาจจะ
ค่ะ
มากกว่าหนึ่ง
ใช่ค่ะ คือเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ
นะคะ ค่ะมีเสน่ห์
ค่ะ
มียศถาเป็นไม้
ค่ะ
แล้วก็เป็นอันนี้เขาเป็นพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะอาจารย์ตอนนี้ดาวประจำตัวของชาวราศีกันหรือลัคนาราศีกันตอนนี้พระพุธไปอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
ค่ะ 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 ขณะนี้พระพุธนะคะเพิ่งโคจรเข้าไปที่ราศีมิถุนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมาตรฐานดีมากทีเดียวค่ะอาจารย์ เป็นเกษตรนะคะ
ค่ะ
เป็นภพที่สิบ
อ่า
ก็คือภพกัมมะของชาวลัคนาราศีกันค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ดาวพระพุธเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ ค่ะ
ดาวพระพุธเนี่ยเป็นตนุลักษ์
ค่ะ
นะคะตอนนี้ไปสถิตที่ราศี ราศีมิถุน
มิถุน ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็น ภพกัมมะ
ค่ะ
ตนุหมายถึง
ค่ะ ตนุตัวตนนะคะ สภาพบุคคลนะคะ ก็คือตัวของเรานั่นเองค่ะอาจารย์
ค่ะแล้วก็กัมมะ
กัมมะหน้าที่การงานหน้าที่ที่เรารับผิดชอบค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวราศี กัน
ค่ะ
ลัคนาราศีกันตอนนี้
ค่ะ
จะมีอะไรเกิดขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ราศีกันตอนนี้นะคะ ตนุกัมมะตนเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ได้เข้าไปยุ่งนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานนะคะ การทำงานแบบไหนนะคะ การทำงานเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะ ให้ผลดีกับเจ้าเอ่อเจ้าชะตาราศีกันอย่างแน่นอน เนื่องจากมาตรฐานเป็นเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีงานมั่นคงนะคะ มีงานมากนะคะ แล้วก็ได้ติดต่อสื่อสารเจรจาในเรื่องการงานนะคะ ในเรื่องเอกสารสัญญา ในเรื่องเอ่อในเรื่องการติดต่อต่างๆเนี่ย ถือว่าช่วงนี้ให้คุณกับชาวกันนะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยมีความเข้มแข็งด้วยนะคะ เนื่องจากมาตรฐานเป็นเกษตรนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะแต่ดาวพระพุธอาจารย์ดาวพระพุธเนี่ยไม่ได้สถิตอยู่องค์เดียวไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะไปสถิตร่วมกับดาวซึ่งเป็นคู่ศัตรูคือดาวพระมฤตยูและก็เอ้ยขออภัยกับดาวพระราหูค่ะแล้วก็ดาวพระอาทิตย์
ค่ะ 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 ดาวพระราหู ค่ะ ใช่ค่ะ
กับดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็เรียกว่าคู่นี้เป็นคู่
เป็นคู่วิชาการค่ะ
อ่าและก็ดาวพระพุธดาวพระพระราหูเนี่ยคือเป็นคู่
เป็นคู่ศัตรูค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีทั้งเขาเรียกว่าการติดต่อสื่อสารที่ดีแล้วก็บางครั้งก็มีปัญหาอุปสรรค
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื่องจากดาวพระพุธสถิตร่วมกับดาวพระราหูเนี่ยคู่นี้เป็นคู่ คู่วิวาทะ
อ่า คู่คู่ศัตรู
คู่ คู่ศัตรูเพราะฉะนั้นมักจะมีปัญหาความขัดแย้งถ้าใช้คำพูดเนี่ย
นะคะ
ให้พยายามรอมชอมอาจารย์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อคู่นี้มาอยู่ด้วยกันจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ พระราหูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับพระพุธเป็นคู่ศัตรู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องการเจรจาติดต่อนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ เพราะขณะนี้อยู่ภพกัมมะนะคะ
ค่ะ
และท่านอาจจะมีศัตรูในเรื่องงาน และต้องระมัดระวังในเรื่องเอกสารสัญญาด้วย โดยเฉพาะค่ะอาจารย์ พระราหูขณะนี้เนี่ยสามองศายี่สิบเก้าลิบดา แล้วก็พระพุธเนี่ยศูนย์องศานะคะห้าสิบสี่ลิบดา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุธกับพระราหูเนี่ยกำลังสวนกันนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเกิดปัญหาขึ้นได้ง่ายในช่วงนี้ แล้วก็พระราหูเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนอริอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดของท่านต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ
ระมัดระวังจะสร้างศัตรูในช่วงนี้ด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นดาวพระราหูนี่เป็นเทพแห่งการ เปลี่ยนแปลงลุ่มหลงมัวเมาเผด็จการบ้าอำนาจ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นดาวพระราหูทายมัวทายเมาให้ทายพระราหูพระราหูเนี่ย ใช้เวลาโคจรราศีละ
ราศีละหนึ่งปีครึ่งค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งปีครึ่งแต่อีกไม่นานแล้วอาจารย์ประมาณเดือนกัน
อ่าสิบกันยานะคะ
กัน สิบกันยาดาวพระราหูก็จะโคจรย้ายราศีแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่ต้องระมัดระวังคือดาวพระราหูยังร่วมกับดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นการใช้คำพูดก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ
ต้องพูดแต่สิ่งที่ดี
ใช่ค่ะอาจารย์
พูดสิ่งที่ไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะ
พูดสิ่งที่ คือ
รอมชอม
รอมชอมห้ามทะเลาะเบาะแว้งเด็ดขาด
แต่จุดดีนะคะอาจารย์
ค่ะ
บางท่านเนี่ยอาจจะใช้การเจรจาเนี่ยเพื่อไปแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่น
ค่ะ
ด้วยก็ได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องเอกสารสัญญาความผิดพลาดเกิดขึ้นด้วยค่ะ
มากเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ
หนักกลายเป็นเบาเบาแล้วจะได้
ไม่เกิดเลยนะคะ
ไม่เกิดเลยนะคะจะได้ไม่มีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันและลัคนาราศีกันนะคะตอนนี้ให้ระมัดระวังคำพูดเอกสารสัญญา จะมีปัญหาได้
ใช่ค่ะ
ให้ใช้คำพูดในทางที่ดี
ใช่ค่ะ
อันไหนที่มีปัญหาแล้ว ยุตินะคะให้เร็วที่สุดแล้วก็จะเป็นผลดีต่อชาวราศีกันลัคนาราศีกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก่อนจะไปต่อดาวองค์อื่นนั้นนะคะเรา
ค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
สักครู่ค่ะ